สวัสดีครับ มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับพร้อมกับมาพักผ่อน มาพักก่อนไปงานมื้อแลงนะครับ บ้านเก็บงาอำเภอเมืองจันทร์นะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ผม เฮามาหาน้อง ต้นโชคนะครับ มาต้นโชครีสอร์ทนะครับ นี่พอดี ขอบคุณพี่น้อย ขอบคุณ ยายโฮม ขอบคุณต้นโชครีสอร์ททองไดเนาะ จะเอถึงแล้วนะครับ ห้องไหน
สองห้องใช่ไหมคะ
แม่นครับแต่
เอาห้องสองกับห้องสามไปเถอะค่ะ
ห้องสองกับห้องสาม
จ้ะพี่พี่ต้องแสดงว่าห้องหนึ่งบอก
ฟังได้เย็นดีนอ เดี๋ยวเอาห้องสองก็ได้ครับ อันห้องสามเดี๋ยวให้อันแม่แดงกับพี่แบงค์นอนก็ได้ ขอบคุณครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง ต้นโชครีสอร์ทนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณเอื่อย ขอบคุณอาย ขอบคุณน้องต้นโชค ขอบคุณคุณยายโฮมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งห้อง นะครับห้องนอนเรา วันนี้ก่อนไปงานนะครับ บักลาน้อยไปใส่ครับ อยู่บนบ้าน ต้นโชคน้อย นี่ ห้องดีมากครับ ห้องสะอาดแบบห้องนาอยู่แห้งกว้างด้วยนะครับ พาต้นโชคหน่อยใช่ไหม ต้นโชคหน่อยนอนหลับบ่ คือแบบ บรรยากาศดี ต้นโชคหน่อยเห็นอย่างนี้บุ ต้นโชคน้อยทำอะไรครับ ยายสวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อกินหยัง กินข้าวอยู่ กินข้าวกับอะไร <laughs>